นะบางคนมาคอมเมนต์ <laughs> ดราม่าสักนิดนึงนะครับว่า มันไม่หายหรอกนะครับ ปูนขาวมันจะมาทำให้พริกเน่าหายได้ยังไง ถ้ามันเกิดจากแมลงวันทองเนี่ย ปูนขาวไม่มีทางหายนะครับ แต่ถ้าเกิดจากเชื้อราปูนขาวใส่ปูนขาวหายแน่นอนนะพริกที่ผมปลูกไว้เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะฮะเนี่ยครับ มันจะไม่มีพริกเน่านะครับ ไม่มีเชื้อราแล้วก็ไม่มีแมลงวันทองมาเจาะเพราะว่าเราทำทั้งสองอย่างเลยนะทำทั้งดักแมลงวันทองแล้วก็ ใส่ปูนขาว แล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มา ครับวิธี กับดักแมลงวันทองนะครับ ก็เรามาทำกันเลยว่าผมจะทำยังไงนะครับ นี่คือครับเมทิลลิกินอน นะครับมันอ่านมันเป็นภาษาอังกฤษอันนี้มันขาดนะครับ ตัวนี้คือตัวดักจับหรือตัวล่อแมลงวันทองนั่นเองนะครับนี่ครับ เรามาดูกันเลยว่าผมจะทำยังไงนะครับ อุปกรณ์เราก็มีไม่เยอะครับ มีแค่ขวดน้ำใบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสำลีแล้วก็มีตัวดักมีเชือกฟางแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูเลยครับ นี่ตัวที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับแมลงวันทองก็ตอนนี้กำลังบินว่อนอยู่เลยนะ เราทำอย่างนี้นะครับ ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้ครับ ทำเป็นสาม ครับ เป็นสี่สามรูนะครับ เพื่อให้แมลงวันทองเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสำลีนะครับ สำลีนะประมาณเท่านี้ ผมก็จะเอามาเชือกฟางมามัด เชือกฟางมัดเลย นะครับนี่ครับเสร็จแล้วเรา เอามาชุบนะครับ ชุบนี้ ครับมีนิดนึงเดี๋ยวนิดนึงนะครับ พอได้ทำ อันนี้เราก็ใส่ก่อนอื่นนะครับเราใส่น้ำก่อน นะใส่น้ำก่อนนะครับ น้ำเนี่ยผมผสมกับซันไลต์เรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นฟองเลยนะครับ น้ำประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วครับตอนนี้เราใส่ลงไป แล้วก็เอาฝามาปิดให้เลยนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็น กลิ่นเขาเรียกว่าตัวดักจับแมลงวันทองนะครับแมลงวันทองก็จะเข้าแล้วมันจะออกไม่ได้นะครับเนี่ยฮะ ดูครับแค่ทำแค่นี้ก็แมลงวันทองก็บินว่อนแล้วครับนี่ครับ ก็ได้กลิ่นแล้วก็จะมา โอเคครับ ครับก็เนี่ยครับหลังจากที่เราทำที่ดักแมลงวันทองแล้วนะครับเราก็มาใส่ใต้ต้นพริกนะครับ ก็ต้นพริกของเรามาดูได้เลยนะครับ ว่าผมปลูกไว้ในเข่งนะครับ ปลูกไว้อยู่2เข่งนะ ก็ตอนนี้ออกดอกเต็มต้นเลย นะ อันนี้คือพริก อันนี้พริกเครือนะเขาเรียกว่าพริกเครือนะครับ นี่ครับ ก็ลูกก็เริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ออกดอกเต็มเลยอันนี้ส่วนนี้เป็นพริกจินดา มี2พริกนะครับที่เราปลูกไว้ในเข่งใบเล็กนะฮะ นะครับ เราจะดักแมลงวันทองไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้แมลงวันทองมาเจาะเม็ดพริกของเรานะครับถ้ามาเจาะเม็ดพริกของเราปั๊บมันก็จะทำให้ พริกเน่านะครับเนี่ยครับดูได้เลยครับเราเพิ่งมาวางไว้เมื่อช่วงตอนเช้านี่เองนะครับ ผ่านมาก็นี่ครับดูครับ เห็นชัดไหมนะครับแมลงวันทองก็ ตก ผมวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่อีกอันนึง เนี่ยต้นนี้นี่อีกอันนึง เนี่ยครับ เยอะนะครับแมลงวันทองนะครับเราก็รอดักอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้มัน มาเจาะ พริกของเรานะครับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับ ต้น เม็ดพริกนะเม็ดพริกที่มันเน่านะครับ ที่มันไม่ใช่เชื้อรานะผมเคยพูดก่อนหน้านี้แล้วว่าพริกนะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพริกเน่ามันจะมีอยู่2สาเหตุด้วยกันหลักๆนะครับก็คือ1เกิดจากเชื้อรานะฮะเกิดจากเชื้อราก็เชื้อราในดินนะครับมันก็ ทำให้พริกเป็นแอนแทรคโนสนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือ นะ เกิดจากแมลงวันทองมาเจาะนะครับมาเจาะแล้วก็ไข่ใส่ก็ทำให้พริกเน่า แล้วก็หลุดร่วงก่อนที่จะสุกด้วยกันเหมือนกันนะครับนะฮะมีอยู่2สาเหตุหลักๆนะถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยเชื้อราแอนแทรคโนสเนี่ยผมจะใช้ปูนขาวแล้วก็ไตรโคเดอร์มามาใส่นะครับ มันก็จะหายนะฮะ แต่ว่า ถ้ามันเป็น เกี่ยวกับ แมลงวันทองเราก็ต้องหาอะไรมาดักนะครับ ต้องมีตัวดักแมลงวันทอง มันถึงจะหายนะครับ เราจะเอา ปูนขาวมาใส่มันก็ไม่หายนะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับ ว่ามันมีอยู่2สาเหตุ ต้องแก้ให้ตรงจุด นะ บางคนมาคอมเมนต์ <laughs> ดราม่าสักนิดนึงนะครับ ว่า มันไม่หายหรอกนะครับ ปูนขาวมันจะมาทำให้พริกเน่าหายได้ยังไง ถ้ามันเกิดจาก แมลงวันทองเนี่ย ปูนขาวไม่มีทางหายนะครับ ถ้าเกิดจากแมลงวันทองปูนขาวไม่หายแน่นอนนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดจากเชื้อราปูนขาวใส่ปูนขาวหายแน่นอนนะฮะเราต้องแยกให้ออกว่ามันเกิดจากสาเหตุไหนนะถ้าเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุไหนทำทั้งสองอย่างเลย ทั้งใส่ปูนขาวทั้งใส่ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ทำตัวดักแมลงวันทองแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยฮะทำสองอย่างนะแล้วพริกของท่านก็จะไม่มีปัญหาพริกเน่านะพริกที่ผมปลูกไว้เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะฮะเนี่ยครับ มันจะไม่มีพริกเน่านะครับ ไม่มีเชื้อราแล้วก็ไม่มีแมลงวันทองมาเจาะเพราะว่าเราทำทั้งสองอย่างเลยนะทำทั้งดักแมลงวันทองแล้วก็ใส่ปูนขาว แล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ มาดูต้นนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับดูครับกำลังสวยนะกำลังพริกกำลังมานะฮะเนี่ยกำลังโตนะครับ เนี่ยครับ โตนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ว่ามันออกดอกดกมาก โอเคครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ มีความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกัน ขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกด Subscribe ช่องเกษตรรอบบ้านด้วยสวัสดีครับ